กราบสวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมนี่พบกับเกม Zom Piercer นะผม มานี่ครับผมชื่อเกมตามป้ายกำแพง <laughs> ข้างตึกเลยนะ <laughs> ไม่ต้องพูดคิดมากอะไรครับผมมาเริ่มเกมเลย ผมบอกทุกคนนะฮะว่าเกมเนี้ย ผมไม่เคยเล่นเลยนะครับผมนี่ผมเพิ่งจะซื้อมาสดๆร้อนๆแล้วก็ได้ได้มา cast ให้ทุกคนได้ดูกันนะฮะ ก็ถ้าเพื่อนๆไปดูจากที่ไหนมานะครับผมแล้วทำไมผมเล่นไม่เก่งหรือยังไงเนี่ยก็คือแบบต้องขอโทษด้วยนะครับผม อ๋อก็จะมีเนื้อเรื่องเล็กๆน้อยๆนะผมในปี สองพันสามสิบห้า เป็นเวลาก็เดือนแล้วนับตั้งแต่มีผู้ติดเชื้อรายแรกผู้คนในเมืองใหญ่ติดเชื้อเป็นเวลาไม่นานมีคนไม่กี่คนที่หาทางออกซ่อนตัวอยู่ในป่าหรือยึดครองฐานเล็กๆและตั้งรากฐานอยู่ในนั้นการติดเชื้อครั้งแรกไม่มี สติปัญญาสูง และแทบจะไม่แพร่กระจายเชื้อ ในไม่ช้าการจัดการอาหารและทรัพยากรอื่นๆก็จะสิ้นสุดลงนะครับผม ผู้รอดชีวิตเริ่มจัดกิจกรรมนอกเมืองเพื่อค้นหาเสบียงเทคโนโลยี และกิจกรรมที่อันตรายแต่ให้ผลกำไร เริ่มก่อให้เกิดผลลัพธ์กลุ่มเล็กๆของผู้รอดชีวิตเริ่มสร้างถิ่นฐานใหม่และอุทิศตนเพื่อดึงทรัพยากรออกมา กลุ่มดังกล่าวได้ดัดแปลงทางรถไฟ อยู่ในไม่ช้าเพื่อส่งมอบทรัพยากรในการตั้งถิ่นฐานใหม่และเพื่อตอบสนองสิ่งที่ต้องการ คนหนุ่มสาวหลายๆคนโชคดีที่ได้งานในกลุ่มเหล่านี้ สัปดาห์ที่ผ่านมาฉันโชคดีพอที่จะกลายเป็น นายหน้าในกลุ่ม ผู้นำในภูมิภาคของเราดูเหมือนว่าชีวิตจะดีขึ้นจนกระทั่งเช้านี้ อ่า ผมกดเริ่มเกมไปนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะผม ผมคิดว่าน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ซอมบี้น่าจะมาบุกหรือยังไงกันแน่ไม่รู้นะฮะโอเคเริ่มเกมมานะผมโอ้โห อันนี้ผมเข้าเกมมานี่ดูแบบหน่วงๆนิดหน่อยนะ แล้วมันเสียงอะไรไซเรนเหรอเนี่ย เอาแล้วเอาแล้ว เกิดอะไรขึ้น เราต้องหยิบรองเท้าแล้วกระเป๋าเป้ โอเคเพื่อหาอาวุธมาป้องกันตัวโอ้โหของเยอะมากเลย เกมนี้มัน save ได้ปะเนี่ย เอ้ยมัน save ได้เนี่ย โอ้โห อะไรครับเนี่ย มันมัน auto save ขนาดนี้เนี่ย ทั้งมันแล้วกัน ทำไม auto save มันรู้มันเยอะขนาดนั้นนะ โอเค ปุ๊บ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  เก็บให้หมดเก็บให้หมด ปึ๊บเก็บให้หมด เก็บให้หมดเก็บให้หมดโอเค เก็บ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 โอ้โอ้ นี่ผมกดอะไรเนี่ยกด control นั่งเหรอ ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม งั้นออกเลย อ๋อนี่กด Tab เพื่อที่จะใช้อาวุธไอ้ลากขึ้นมาได้ใช่ไหม เอ้ยอ๋อเนี่ยกด G ครับผมผมก็กดมั่วๆ กระเป๋าโอเครองเท้า มีอะไรอีกไหม นี่คืออะไรอ่ะมีดสั้นเหรอ ไม่รู้ฮะโอเคค่อยๆไปก่อนแล้วกันเนาะ สำรวจห้องต่างๆเนาะ หวังว่าจะมีของให้ เสียงอะไรวะนะไซเรนเนาะ ไม่มีอะไรเลย นี่เป็นห้องอะไรห้องเปล่าๆเหรอ เดี๋ยวขอดูกระส่องกระจกหน่อยดิ โอ้โห มีพวกซอมบี้อยู่วะเนี่ย เดี๋ยวขอดูฝั่งนี้หน่อยดิ แย่แล้วฐานถูก ฐานถูกอะไร เอาเฮ้ยกดกดโทษทีมันกระตุกนะผม น่าจะน่าจะบอกว่าฐานถูกบุกแสดงว่า เราอาจจะเป็นผู้ ที่เฝ้าอยู่ที่นี่เนาะน่าจะเป็นป้อมปราการ อะไรอย่างฉันไม่สามารถบุกผ่านฝูงซอมบี้ไปยังรถยนต์ได้ เอาแล้วแสดงว่า ถ้าบอกมาแนวนี้ มีสถานีเติมน้ำมันอยู่ที่ป้ายแล้วฉันกำลังจะหมดเชื้อเพลิง ดังนั้นมันจึงคุ้มค่าคุ้มค่าอะไรวะ เหมือนเราต้องไปที่ไหนสักที่หนึ่งฮะ โอเคไม่มีอะไรนะครับผม โอ้มีขนมนะฮะ น้ำรู้สึกว่ามีหลอดพวกหลอดอาหารด้วยเนาะ เราก็ต้องบริดูแลรักษาระดับของพวกอาหารให้ดี บางทีการจอดการแบบว่าค้นเมืองก็เป็นเหตุผลสำคัญเหมือนกันเนาะ มันมันไปไม่ได้อะ นี่ปุ่มอะไรอะ อ้าว อ๋อเป็นปุ่มไอ้นี่นี่เอง โอเค รู้สึกว่าซอมบี้มันจะเงียบอะ อ๋อนี่ไงถ้าเรานั่งยองแล้วมันจะมีหลอดอยู่นะผมเปอร์เซ็นต์มันจะลดลง โอเคผมก็น่าจะไปได้เนาะ หวังว่าซอมบี้จะไม่เห็นใช่ไหมโอ้ไม่เห็นก็บ้าแล้วพอลุกปุ๊บมันเห็นเลย อ๋อนี่อ๋อมันโดดไม่ได้แต่กดเทปปลาแล้วผมกดมันเลื่อนขยับได้อะ โอ้โอ้อ๋อนี่ไง นี่ไงโอ้ยทำไมกระตุกวะ อ๋อนี่ไงถ่ายได้ถ่ายได้อึ๊บเออหลบได้เว้ย โอ้โอ้ยมันเหนื่อย มันเหนื่อยมันเหนื่อยมันเหนื่อยต้องรอสักครู่ มันจะมีหลอดเหนื่อยอยู่อะเพื่อนๆต้องดูให้ดี เอาสิ เออเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ <laughs> ผมเล่นเกมแนวซอมบี้มาเยอะนะฮะผมก็ยังพอรู้เหลี่ยมในการต่อสู้อยู่ มาดูว่าผมจะเอาชีวิตรอดได้ไหมเนี่ย อุ้ยไม้เบสบอลมันมีหลอดในนี่ด้วยครับผมความเสียหายแสดงว่า เราจะใช้มันมากไม่ค่อยได้อุ้ยถังขยะค้นได้ด้วย <laughs> โอเคค้นถังขยะได้เนาะ แสดงว่ากล่องนั้นก็ต้องค้นได้ดิ มาพวกซอมบี้ มาเลย พร้อมลุยเสมอ ไม่รู้ว่าเราต้องไปไหนต่อนะ ผมพร้อมบวก อึ๊บโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยหลบหลบอุ้ยอุ้ย อะไรอะผมหลบไม่ได้ อ๋อหลบด้านข้างได้เนาะ โอ้โหเมื่อกี้พลาดแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่ <laughs> เฮ้ยสนุกดีสนุกดีสนุกดีครับชอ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 บต้องเล่นไปเรื่อยๆเนาะ เนื้อเรื่องน่าจะมีการอัปเดตและแถมยังมีภาษาไทยด้วยนะ ถือว่าเป็นการตอบโจทย์สำหรับคนที่ อ่านภาษาไม่ออกแล้วก็ผู้เล่นใหม่ มันมาแน่เลยซอมบี้ มันอยู่แถวนี้แน่ๆมันต้องเห็นผมไหมไม่เห็นใช่ไหมโอเคดีมาก งั้นผมจะค้นของต่อเลยนะ ไม่มีอะไรนะครับ มีไม้ ผมคิดว่าไม้พวกนี้มันน่าจะไว้คราฟของแน่เลย นี่อ๋อนี่มีน้ำหนักกระเป๋าอยู่ตอนนี้สิบห้ากิโล โอเค ทุบเลยทุบเลย มาสิมาสิ เอาดิเอาดิ เอาสิยังไง เป็นไงทุบกระบาลเข้าให้ <laughs> แต่อาวุธก็ใช้มากไม่ค่อยได้เนาะผมก็กลัวมันจะพังแล้วมันจะไม่มีใช้ดิ เหล็กเนาะโอ้สิบเจ็ดกิโลแล้วเก็บของเยอะไม่ค่อยได้ โอ้ของบานเลย โอเคขอเก็บหน่อยอุ้ยนี่อะไร painkiller เหรอ เออ มันก็คล้ายๆกับพวกเกมซอมบี้ทั่วไปเนาะมันจะมีพวก painkiller มีอะไร มาเลยเพื่อน นั่นแน่ อะไรครับ อุ้ยติดตึกติดตึก อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เอาสิยังไงครับ อุ้ยเหนื่อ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 ย ง้างกระบองไม่ออก อย่าเพิ่ง เฮ้ย มันมันง้างกระบองออกไม่ออก <laughs> มันเหนื่อยแล้วมันง้างกระบองออกไม่ออกเหรอโอ้โหสุดยอดเลย ผมบอกเลยว่า เราต้องค่อยๆไปค่อยๆเล่นอุ้ยเฮ้ยอะไรอะ อะไรเนี่ย อุ้ยตัวอะไรอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมันมันผิวงั้นน่ะ อุ้ยโอ้โหตีหัวคว่ำเลย ตัวอะไรวะ มีตัวแปลกๆด้วยฮะ โอ้โห ซอมบี้บานเลย ซอมบี้โคตรเยอะเลยตรงนี้ เราต้องฟาร์มของแล้ว ยี่สิบสามกิโลแล้วน้ำหนักเราจะเยอะแล้วเนี่ยจริง ค่อยๆเทีละนิดแล้วกัน อึ๊บอุ้ยสองตัวเลย เฮ้ยไม่โดนไม่โดน โอเคค่อยๆไป โอเค ตีหัวมันตีหัวมัน เหนื่อยเหนื่อยมันเหนื่อยมันเหนื่อยแป๊บนึงแป๊บนึงเหนื่อย อุ้ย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 โอ้โหเมื่อกี้ไม่ติดขี้ใช่ไหมน่ะ เมื่อกี้ติดขี้แน่ๆเลย เฮ้ยมันมันง้างไม่ออกวะ เมาส์ผมพังแน่ๆน่าจะเป็นที่เมาส์ผมนะผม เมาส์ผมจะพังแล้วด้วยโอ้เจ็บว่ะ ไม่เป็นไรยังพอได้อยู่มั้ง painkiller คงไม่ต้องใช้หรอกเปลือง <laughs> เมาส์ผมพังว่ะเอาจริง พังจริงนะเนี่ย โอ้โหมีการติดคิ้วหัวแตกด้วยสุดยอดเลย ค่อยๆไปแล้วกันเนาะ ผมก็เล่นไม่เก่งนะผมสำหรับเกมแนวแนวนี้แต่เล่นได้อยู่ มาแล้วมาแล้ว หืมหืม หืมอุ้ยโดนโดน จังหวะผิดจังหวะผิด โอเคดัดไปข้างหน้า นั่นแน่ อุ้ยเหนื่อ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 ย มันเหนื่อยมันเหนื่อยโอ้โห โดน damage รัวๆเลยเฮ้ย ต้องกด painkiller ละ โอเคกดคลิกขวาเพื่อใช้เนาะ อ้ออ๋อมันขึ้นทีละหนึ่งเนาะแสดงว่า มันจะค่อยๆรี เอาแล้วซอมบี้ตัวหนึ่งฮะ เอาไงดี ตีกระบาลไปเลย นี่ไง อุ้ยตะนี่ไงนี่ไง นี่ไงเป็นไง ลบเอ้ย ปึ๊บโอเคได้อยู่ <laughs> อาวุธโอ้โหอาวุธเหลือครึ่งหนึ่งแล้วอะ น่าจะไปไงอะ ขอเก็บของก่อนแล้วกันเนาะ โอ้โหยี่สิบหกเท่าไหร่อะยี่สิบหกโล โอ้ วิ่งไปเลย อุ้ยโอ้โหซอมบี้มันเห็น ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันคงเข้ามาไม่ไม่ได้ไม่ทันหรอกเนาะ แล้วเราจะไปทางไหนอะ ทางนี้เหรอ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย โคตรเยอะ ผมต้องออกไปข้างนอกเหรอไม่รู้นะเดี๋ยวผมขอลองลงไป อุ๊ยอุ๊ยนี่ยังมีของ โอ้โหบานเลย น้ำหนักเต็มครับผม จบแล้ว ผมต้องกินพวกน้ำก่อน ออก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 กินเข้าไป <laughs> อาหารอาหาร ใช่ไหม มันต้องกินน้ำเปล่าเหรอ โอ้แล้วมีมีหลอดที่แบบหลอดง่วงด้วยนะ โอ้ตายแล้วมีหลอดง่วงซะด้วย ผมว่าเหนื่อยแน่ผมว่าเหนื่อยแง่แน่ ตรงนี้ลงได้ปะวะไม่รู้ว่าไม่กล้าโดดลงฮะ ไปตามทางก็ได้ แต่ตรงนี้มันเป็นทางเดิมนี่ เอ๊ะ ต้องไปทางไหนเนี่ย อันนี้ผมไม่แน่ใจแฮะ ลองกลับไปทางนี้ดิ มันเป็นทางเดิมนะ ผมว่า จริงด้วย ผมต้องหาทางอื่นน่ะ เอาละซอมบี้มันเห็นแล้ว ทั้งมันทั้งมัน มันเห็นก็ทุบอ่ะ เอาจริง ตรงนี้โดดลงไปได้เหรอ ผมไม่อยากโดดลงไปอ่ะ กลัวมัน มันไปไม่ได้ อุ้ย เฮ้ยรอได้เหรอ อุ้ยรอได้เว้ยเฮ้ย โอเค มันเคาะประตูอยู่ใช่ไหม นี่อะไรอ่ะ ขึ้นได้เหรอ รถไฟนี่นะ โอเค มาลองดูดิ <laughs> มันเคาะประตูอยู่เว้ยเฮ้ย <laughs> อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ไม่เห็นไปได้เลย มันกดปุ่มด้วยเหรอ อ่ะผมกดปุ่มนะ ไม่เห็นไปเลย อ่ะ ไม่เห็นไปเลยแฮะ อุ้ย เปิดได้ด้วยเฮ้ย โคตรเท่ มันเปิดไฟได้ด้วย <laughs> โอ้เอาเอาเฮ้ย อะไรครับเนี่ย เอาเฮ้ย ไปแล้ว เดี๋ยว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  <laughs> ยังไม่ทันค้นของจบเลย เอาแล้ว เอาแล้ว สวัสดีพี่บี้ เรียบร้อย โอ้โห เอาทับเละไปเลย เอือ โอ้โห โอ้โห level up ด้วย มี level up ด้วยครับ นี่ผมกำลังไปไหนเนี่ย ไม่รู้ครับผม ตอนนี้คือผม ผมไม่รู้ผมไปไหนแน่ แต่ผมมาแล้วอ่ะ <laughs> ไป <laughs> มาเดินเล่นสักหน่อยดีกว่า <laughs> เอาเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรครับเนี่ย อ๋อ โอ้ข้างหลังก็ไม่ได้เอาแล้วแล้วผมยังไม่ได้หาของ หมดเลย โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนาะช่างมันแล้วกัน เปิดไฟได้ด้วยฮะโอ้โหโคตรดีเปิดไฟดีกว่า เปิดไฟไว้เพื่อความสว่าง <laughs> เปิดไม่ได้ฮะตรงนี้ เปิดไม่ได้ด้วย ผมไม่รู้ผมไปไหนเนี่ย เออแต่รถไฟมันสามารถหยุดข้างทางได้ใช่ไหม ตามข้างทางก็ไม่น่าจะมีอะไรเนาะผมดูจากตรงแล้วเนี่ย โอ้ผมกำลังไปที่ไหนครับเนี่ย มาดูกันนะฮะว่าจะเป็นไง โอ้โห เมืองตรงนั้นแบบไฟไหม้มาก ผมคิดว่ามันต้องมีสถานีที่มันต้องหยุดแน่ๆผมมาส่องตัวละครตัวเองนะผมก็จะมีพวกเกี่ยวกับ ถ้าเราโดนซอมบี้ตีมันก็จะมี ไอ้นี่ด้วยโอ้ยรองเท้ามันบวกสิบ บวกสิบเปอร์เซ็นต์ speed ด้วยเนาะ อืมก็ดีนะ โอ้ที่ไหนครับเนี่ย รู้สึกว่าตามป่าจะไม่มีพวกบ้านไม่มีอะไรเลย มีแต่พวกต้นไม้นะครับ และซอมบี้ก็ไม่ค่อยเห็นด้วย ผมอยากรู้เหมือนกันว่าถ้ามืดแล้วเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น โอ้เพื่อนๆเราสามารถดูนาฬิกาได้นะผมโดยการกดทีนะฮะ ตอนนี้เวลาก็ประมาณเที่ยงครึ่งเนาะ ก็ตามนั้นนะผม อืมผมเอาอาวุธมาใส่ตรงนี้สักอันดีกว่า เผื่อเราแบบ จังหวะแบบพลาดอะไรเงี้ย กดหนึ่งกดสองได้เนาะ อ้าวโหลด save เฉยเลย จู่ๆก็โหลด save เฉยแสดงว่าน่าจะไปเมืองใหม่แน่ๆเลยครับผม เอาละ มันโหลด save เพื่อที่จะมาที่ไหนวะเนี่ย โอ้โห โอ้โหภูเขาโคตรสูง <laughs> น่าจะขึ้นไม่ได้แสดงว่าน่าจะเป็นเมืองใหม่แน่ๆเลย อืมก็ตามนั้นเนาะ ผมก็ตอนนี้ผมอยากจะรู้ว่าไอ้พวกผ้าพวกไม้พวกเนี้ย เราเอามาเนี่ย มันต้องคราฟอะไรได้แน่แล้วก็มีพวกผ้าด้วย หุยอะไรเนี่ย เดี๋ยวบอกนะว่าเราจะลอดใต้ อุโมงค์หินตรงนั้นโอ้ เหมือนได้ชื่นชมบรรยากาศไปด้วยเลยเนาะ <laughs> เราขโมยมาทั้งขบวนเลยรถไฟแสดงว่าในรถไฟมันอาจจะต้องแบบว่าทำของทำอะไรได้แน่ๆเลยนะอันนี้ผมอาจจะคิดแบบนี้แต่ว่าไม่รู้ว่า มันเป็นอย่างนั้นจริงไหม โอ้ หินลอดใต้หินโคตรสวย โอ้โหตอนนี้มาชื่นชมบรรยากาศดีนะ โอ้ตรงนั้นไงนั่นไงเพื่อนๆ ตรงนั้นเป็นเมืองนั่นน่ะแสดงว่าเราลงไปปุ๊บเราก็เจอเลย โอ้โหน่าสนใจ น่าสนใจสุดจัด คือแบบดูแล้วน่าจะแบบว่า น่าจะเป็นเมืองร้างเนาะเพราะดูจากตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีคนแต่ว่าในเนื้อเรื่องมันบอกว่าทุกคนแบบว่าต่างสร้างถิ่นฐานแสดงว่าอาจจะเจอคนก็ได้ ฮะโอเค มาเดี๋ยวเราไปเจอกันแถวๆนั้นก่อนแล้วกันฮะเดี๋ยวเราเข้าเมืองก่อนแล้วกัน นี่ไง มันจะตีโค้งตรงนี้ไปนะครับผมแล้วก็ลงไปด้านล่างแสดงว่าจะเจอตัวเมืองตรงนั้น ผมอาจจะต้องหยุดรถไฟหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ ผมอาจจะต้องหยุดหรือมั้งผมคิดว่าน่าจะเป็นเช่นนี้ ตัวละครผมหน้าตามก็ดูแบบแปลกๆกันเลยแต่ก็รอดีอะคิ้วเข้ม <laughs> ให้อภัยได้ เอาโว้ยตีโค้งแล้วโว้ย โอ้โหผมโดดลงไปผมตกแน่เลยวะ เอาเราจะเข้าเมืองแล้ว <laughs> เฮ้ยอ๋อนี่ไง นี่คือโต๊ะคราฟครับเพื่อนๆ เอ้ยเราสามารถสร้างได้โอ้โห ระหว่างทางเราสามารถสร้างโต๊ะคราฟได้ด้วย โอเค เราสามารถสร้างไม้เบส สร้างอาวุธที่แรงขึ้นได้โอเคสร้างเลย ผมคิดว่ามันน่าจะจำเป็นมาก อันนี้อะไรอะค้อนเหรอ ตอนนี้คือแบบอะไรไม่รู้สร้างไปก่อนแล้วกัน เนาะไม้เบสก็อย่าพึ่งแล้วกัน โอเค เดี๋ยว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  เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอเคตอนนี้ยังใกล้ใกล้ถึงเมืองแล้วเนาะ แล้วผมจะไปวางที่ไหนอะ เดี๋ยวพวกอาวุธมันเยอะมากเลยเนี่ย อ่ะยกมา ยกมาก่อน อย่าบอกนะว่ามันเอาไว้ต้องสร้างในโบพวกโบกี้อ่ะ ถ้าเราเจอเมืองแสดงว่าเราต้องหยุดด้วยดิ จริงไหม เอ๊ะเดี๋ยวเราไปสร้าง ผมไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้บ้างอ่ะเดี๋ยวผมขอลอง เอาไปใส่ตรงนี้ อ๋อนี่ไง มันสร้างตรงนี้เหรอเดี๋ยวผมขอลองวางหน่อยได้ไหม โอ้ยจะกระตุกเลยนักหนาเนี่ยเดี๋ยว ผมขอลองนะ โอเคมันกำลังสร้างเนาะ <laughs> โอ้ยใจเย็นครับพี่ เฮ้ยนี่ไงเมืองเมืองเมืองผมเจอละ เอ้ยแล้วผมจะหยุดรถไฟยังไงอะสมมติถ้าเจอเมืองอะ ผมอาจจะต้องเบรกเนาะ เอ้ย เดี๋ยวเราจะเบรกกันนะครับผม เบรกไงวะ จับกุญแจเหรอ ลดความเร็วลงใช่ไหม อ่ะ ดับกุญแจ ถูกไหม อันนี้ผมทำถูกไหม อ๋อ นี่เป็นเลี้ยว ผมว่าน่าจะเป็นเลี้ยวมากกว่า ไอ้ ไอ้ ไอ้เมื่อกี้เนี่ยน่าจะเป็นเลี้ยวเนาะ อันนี้ผมจอดแล้วเรียบร้อย เฮ้ย เรามาที่เมืองนี้แล้วเว้ย <laughs> อันนี้ผมก็งงๆเหมือนกันนะ แสดงว่าบ้านของเราก็คือรถไฟหลังนี้ อืม มันยังไงอ่ะ มันเอาไว้ไว้สร้างที่ไหนได้อ่ะ อันนี้ผมไม่ไม่มั่นใจนะฮะ อันนี้ผมไม่มั่นใจจริง ผมไม่รู้จริง เออ มันคืออะไรอ่ะ มันก็เหมือนโต๊ะค่า โต๊ะสร้างที่มัน อยู่ในรถไฟเราแหละ พี่ว่า พี่ว่าแกโทษทีครับผม ผมว่ามันน่าจะแบบนั้นแหละ ไหนนะ แบบเดียวกันเปล่าไม่รู้นะ อันนี้ผมไม่แน่ใจ แต่สร้างพวกอาวุธได้เนาะ อาจจะไว้สร้างพวกตามบ้านได้อะ ผมอยากรู้ว่าถ้าผมสร้างตรงนี้มันจะได้ไหม อ๋อนี่ไง ไทค้อนนะผมในการทุบ เพื่อสร้าง โอ้ แบบนี้นี่เอง เออเออ ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะผม ผมก็เพิ่งจะรู้เนี่ย นี่ไง เราอาจจะสร้างเตียงนอนได้ โอ้เนี่ยสร้างของได้เยอะขึ้น เฮ้ย เราสร้างเตียงนอนได้นี่ใช่ไหมเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ มีเตียงสองชั้นด้วยนะ ถ้าจะเอาให้คุ้ม ผมไม่แน่ใจว่าเตียงใหญ่มันจะคุ้มไหม แต่มานอนสองคน งั้นเดี๋ยวเราสร้างเตียงใหญ่ไปแล้วกันเนาะ ผมคิดว่าน่าจะโอเค ก็มีอะไรบ้างอะ มี มีโต๊ะสร้างอีก โอ้โห อันนี้ไม้นี่ก็น่าสนนะ แต่ว่าเราต้องมีไม้เบส หนึ่ง เออผมว่า ผมว่าผมสร้างไม้เบสดีกว่า โอเค ผมสร้างไม้เบสขึ้นมาแล้วก็เดี๋ยวมาทำ ไม้ตะปู นี่ไง ผมว่าน่าจะ work กว่า เดี๋ยวผมต้องสร้างเตียงด้วยแหละ เดี๋ยวผมต้องไปหาพวกของมาก่อน โอเค ไป เดี๋ยวเราจะไปหาของกันนะครับเพื่อนๆ เอามาแทน เอาลงมา อุ้ยของเต็มเหรอ อ๋อไม่เต็มไม่เต็ม เอามา ตอนนี้ทุกอย่างใกล้มืดแล้วด้วย ผมคิดว่าผมต้องรีบแล้ว แล้วซอมบี้มันเยอะด้วย เอาแล้วไง ไม่รู้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่ง ผมคิดว่าเราควรที่จะกลับไป <laughs> ไปสร้างเตียงก่อนดีไหม <laughs> ใช้เตียงเล็กก็ดีกว่า เพราะว่าเราอยู่คนเดียวนี่ เรียบร้อยเนาะ ประมาณนี้ เตียง เดี๋ยวเรามาวางตรง ระวัง เรานอนห้องนี้ก็ได้ <laughs> นอนตรงไหนดีนะ ตรงนี้ อืม ปึ๊บ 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 โอเค อุ้ยอุ้ย ผมได้มันถอนได้ด้วยนี่นี่ โอ้โห โดยการกดคลิกขวาจะถอนได้นะผม ตอนนี้ยังนอนไม่ได้เนาะ ไม่รู้เพราะอะไร อาจจะยังไม่มืดเนาะ โอเค ผมคิดว่าสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนแล้วกันนะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะผม ก็หวังว่าจะมีอะไรที่ตื่นเต้นแล้วก็สนุกแน่นอนผมสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย